แนะนำบทอันนาซิอาต ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอขอสาบานด้วยมาลาอิกะฮ์ ผู้ฉุดกระชากวิญญาณของผู้ปฏิเสธศรัทธาอย่างแรง ขอสาบานด้วยมาลาอิกะฮ์ผู้ชักวิญญาณของผู้ศรัทธาอย่างแผ่วเบา ขอสาบานด้วยมาลาอิกะฮ์ที่แหวกว่ายอยู่ในห้วงนภาอากาศ แล้วพวกเขามาลาอิกะฮ์ผู้รีบรุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว แล้วพวกเขามาลาอิกะฮ์ผู้บริหารกิจการวันซึ่งการเป่าสังครั้งแรกนั้นทำให้สั่นสะเทือนการเป่าสังครั้งที่สองจะติดตามมาในวันนั้นดวงจิตทั้งหลายจะตระหนก สายตาของพวกเขาจะละห้อย พวกเขาจะกล่าวว่า พวกเราจะถูกให้กลับไปอยู่ในสภาพเดิมอีกกระนั้นหรือเมื่อเราได้กลายเป็นกระดูกที่ผุแล้วกระนั้นหรือพวกเขากล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นก็เป็นการกลับไปที่ขาดทุนความจริงมันเป็นเพียงเสียงก้องครั้งเดียวเท่านั้น แล้วเมื่อนั้นพวกเขาก็จะออกมายังที่ราบโล่งเรื่องราวของมูซาได้มาถึงเจ้าแล้วมิใช่หรือขณะที่พระผู้อภิบาลของเขา ทรงเรียกเขาที่หุบเขา ดูวาอันบริสุทธิ์เจ้าจงไปหาฟิรเอาเพราะเขาละเมิดฝ่าฝืน แล้วจงกล่าวว่าท่านประสงค์จะซักฟอกให้บริสุทธิ์ไหมและจะให้ฉันนำท่านไปสู่พระผู้อภิบาลของท่านไหม เพื่อท่านจะได้ยำเกรงแล้วมูซาก็ได้แสดงให้เขาเห็นสัญญาณอันยิ่งใหญ่แต่เขาได้ปฏิเสธและดื้อดันแล้วเขาก็ผินหลังกลับหนีไปอย่างรวดเร็วแล้วเขาก็ได้เรียกชุมนุมแล้วประกาศออกไป แล้วกล่าวว่า ฉันคือพระเจ้าสูงสุดของพวกเจ้าดังนั้นอัลลอฮ์จึงทรงลงโทษเขาซึ่งเป็นแบบอย่างทั้งในปรโลกและโลกนี้แท้จริงในการนี้ย่อมเป็นข้อเตือนใจสำหรับผู้ยำเกรงพระองค์พวกเจ้าลำบากยิ่งในการสร้างกระนั้นหรือ หรือว่าชั้นฟ้าที่พระองค์ทรงสร้างมันพระองค์ทรงยกให้มันสูงขึ้นแล้วทรงทำให้มันสมบูรณ์และทรงให้กลางคืนมืดทึบ แต่ทรงทำให้แสงสว่างของมันออกมาและหลังจากนั้นทรงทำให้แผ่นดินเป็นพื้นเรียบ ทรงทำให้มันออกมาจากแผ่นดินซึ่งน้ำของมัน และทุ่งหญ้าของมัน ส่วนเทือกเขานั้นทรงทำให้มันมั่นคงทั้งหมดนี้เพื่อเป็นปัจจัยยังชีพสำหรับพวกเจ้า และสำหรับปศุสัตว์ของพวกเจ้าดังนั้นเมื่อความหายนะอันใหญ่หลวงได้เกิดขึ้นเป็นวันที่มนุษย์จะได้นึกถึงสิ่งที่เขาได้ขวนขวายเอาไว้และนรกนั้นจะถูกเปิดเผยแก่ที่มองมันส่วนผู้ที่ละเมิดฝ่าฝืนนั้น และเขาได้เลือกเอาการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ดังนั้นนรกคือที่พำนักของเขาและส่วนผู้ที่หวาดกลัวต่อการ ยืนเบื้องหน้าของพระผู้อภิบาลของเขา และได้หักห้ามจิตใจจากกิเลสไฟต่ำดังนั้นสวนสวรรค์ก็จะเป็นที่พำนักของเขาพวกเขาจะถามเจ้าถึงวันอวสานคือวันกิยามะห์ ว่าเมื่อใดเล่ามันจะเกิดขึ้นด้วยเหตุอันใดเล่าเจ้าจึงชอบกล่าวถึงมันนะยังพระผู้อภิบาลของเจ้านั่นคือวันวาระสุดท้ายของมันความจริงเจ้าเป็นแต่เพียงผู้ตักเตือนแก่คนที่หวาดกลัวต่อวันกิยามะห์เท่านั้นวันที่พวกเขาจะเห็นมันวันกิยามะห์ ประหนึ่งว่าพวกเขาไม่ได้พำนักอยู่ในโลกนี้เว้นแต่เพียงชั่วครู่หนึ่งของยามเย็นและยามเช้าเท่านั้น